ก็เป็นนัดน้อยนะครับ ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ทอดมัน
เขาทำทอดมันก็ทำไอ้ปลา อะไร
แม่ค้าเขาเอาปลามาขาย
เขียวหวานเขาใส่ นั่นลายๆมาจ้ะมันไม่มีก้าง
แม่น้ำมัน
เอาไม่เอาตังทอน ไม่มีหลอกเล่น <laughs> หลอกเล่นไม่มี สวัสดีครับผมช่างขาเลาะดูพาทำพากินพาเที่ยว ก็วันนี้ ขายตลาดนัดวันพฤหัสนะครับ เป็นตลาดนัดน้อยๆนัดน้อยๆนะมองไปทางนี้ก็สุดแล้ว ในซอยก็มีร้านเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่ง ฝั่งนี้ มองเข้าไปก็สุดแล้ว ด้านหลังก็จะมีร้านขายต้มแซ่บขายลาบหมูขายก้อยอยู่ ก็ตลาดนี้มีแค่นี้จริงๆนะ ฝั่งนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลอตเตอรี่ ก็เป็นนัดน้อยนะครับ ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดินกันแวบๆแวบๆนี่ก็สุดซอยแล้ว
ขนมแผ่นละบาทไม่มีในโลก
ที่ไหนก็มี แล้วค่ะจะที่หนูแชร์เห็นไหมเขาใส่ครีมแบบติ้งหนึ่งอ่ะ
อืมช่วยชีวิตเดียว
อันนี้โตมากับขนมเบื้อง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ทำขนมเบื้องขายนะ เมื่อก่อนช่วยแม่ขายอันเสียนบาท ใส่ถุงกระดาษเมื่อก่อนเนี่ย
หนูก็ไม่ตั้งใจขายนะช่วยพี่ชายขายแล้วทีนี้ก็เลยมาขายเองเพราะว่าไม่ขาย
ก็ประมาณว่าอยู่กับมันแล้วเราถนัดนะ
ใช่ค่ะขายมาตั้งนานแล้ว5-6 ปีได้
อันนี้5-6 ปียังน้อยนะอันนี้ตั้งแต่ไปช่วยพ่อแม่ขายตอนนั้นอายุ13 ปี
อืม
<laughs> จนทุกวันนี้ไม่อยากทำขนมเบื้องขายเพราะอะไรรู้ป่ะ
เบื่อ
ขี้เกียจขูดมะพร้าว
ขี้เกียจแล้วก็นี่นะหมุนเล่นไม่ไหนเลย
<laughs> วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำอะไรขูดแต่มะพร้าวทั้งวัน เอานี้มาดูตลาดนัดน้อยแทบจะไม่มีอะไรขายนะ
ขนมเบื้องไหมครับ ตามของคำแล้วนะขายขนมเบื้องไม่กี่วันเองอะ
ทอดมัน
เขาทำทอดมันก็ทำไอ้ปลา อะไร เขียวหวานเขาใส่
แม่ค้าเขาเอาปลามาขาย
มันไม่มีก้างเห็นไหมยายแม่น้ำมันร้อนนะ
นั่นลายๆนะจ๊ะมันไม่มีกลางมีแต่เนี่ย
ปลากายตัวเบลเลอร์
นั่นปลาดุก
เอาทุกคนนี่ไงจะไปช่อน
ฮะ
โอ้นี่อันนี้ปลาคอก็มีครับปลาคอปลาดุก
จ้า ก็ขอปลาดุกมีบัด
ลูกปลาช่อนก็มีอย่าไปทอด
มีแต่ 3 ตัวกิโล
นี่ปลาดุกนี่ตัวผู้นี่เนี่ย
อะไรปลา
จักตัวอะไร
ฉลาดนี่
นี่ปลาดุกตัวผู้อันเนี้ย
ปลาอะไรจักถุงสี่ถุงเนี่ย
ตัวมันใหญ่แค่เนี้ย
ไหนจวบถุง
มีหนวด
ปลากายอย่าไปทอดมัน
มาอะไรทำอย่าไป
นี่ไหมยกนี้
ปลากาย
ทอดนี่น่ะ
โอ้ยตัวใหญ่พ่อฉันไม่กล้าไป
ปลากาย
ปลาช่อนปลากาย
ทอดมันอร่อย
ปลาดุกก็มีไง
ปลาโทน
นี่ส่วนใหญ่มาแบบนี้ขายดี
ปลาดุกมีตัวหนึ่งปลากายมีตัวหนึ่ง
มาแป๊บเดียวก็มีคนมาซื้อหมด
อ่ะจวบมึงใส่ถุงอันน่ะ
มึงก็ไปบ้านมาเอาไปนี่วะไปบ้านมึงวาง
มาดูมันมุม
อ้วนตุ๊กเป็นนม
เอ้ากูจะได้ไปเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
มันก็ยังไม่ไป
แกอันนี้แกก็ไว้กันนี่แกก็ใส่แต่นี่มา
เออก็ใส่ร้อยเดียวหมดนี่แหละมันขอมัน
ไปแต่มัน อ่ะ ไม่ค่อยมาเอาตังค์ อันนี้กูวางไว้ในนี่หรอ อันนี้วางไว้ในนี่
ใส่ดวงนาทอหน้ากันนี่เด้อพี่สี
เอาเจ๊ดงหลบเว้ย
นายบอกของมันแพง ของมันแพงนายกคนนี้รัฐบาลจะอดตายแล้ว
หมูน่ะนะ เนาะ
เออ
ของที่เราต้องกิน
อะไรนายกจะออกจากนายก
อย่าพูดเรื่องการเมืองครับช่องผมไม่เกี่ยวกับการเมือง <laughs>
ต้องเราเป็นกลางใช่ไหมมีทุก
ช่องเราเป็นช่องเป็นกลางๆครับกลางๆ
แกเป็นกลางจริงนะแกเป็นกลางจริง
ไม่เข้าข้างใคร
ราษฎรจะตายละขายของยาก
เข้าข้างแต่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าตลาดนั้นนี่แหละ
ชวนเชิญเข้ามาหน่อยสิ
ก็ใครเห็นคลิปนะครับแถวบ้านมีตลาดนัดก็ช่วยออกมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงครับ ค้าขายก็ยาก ทำแกงมา3 หม้อกว่าจะขายหมดแต่ละหม้อเนี่ยยากเย็น เอาไว้ลง YouTube ให้พวกแกดูเวลาแก่ไปจะได้กดเข้าไปดู <laughs> โอ้นี่วันนี้ของหวานก็มีขายทำมาเยอะ ก็ใครเจอคลิปก็มาเข้ามาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะครับ ผักสดๆบ้านๆก็มีครับ
ขอบคุณมากที่ขาย
นี่ใครอยากดีท็อกลำไส้นะครับนี่ดอกกระเจียว เพราะว่าไฟเบอร์เยอะมากครับ เวลากินเข้าไปมันก็จะช่วยชำระล้างลำไส้สะอาดนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองซื้ออะไรที่มันแพงๆกินนะครับ ดอกกระเจียวเนี่ยแน่นอน ด้านหลังก็มี เนี่ยจะเรียกว่าอะไรกับข้าวนะจะมียำหมูน้ำตกลาบหมูก้อยเนื้อต้มแซ่บ ร้านนี้แซ่บครับไม่ต้องกลัว แซ่บตั้งแต่คนทำแล้ว <laughs> ทำกันสดๆใหม่ๆหน้างานนะครับไม่มีของค้างคืนร้านนี้ บรรยากาศตลาดนัดมีแค่นี้ครับนัดนี้ เป็นนัดที่แบบน้อยมาก นี่ด้านหลังก็ยังมีเสื้อผ้า มาซุ่มขายอยู่ครับ ลูกค้าเดินถึงเนี่ยคราวหน้าต้องให้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ลูกค้าไม่เห็นนะถ้าเดินมาไม่ถึงนี่ไม่เห็นร้านผ้านะ
มาคึกคักใน ผักสดสด
พาเดินดูบรรยากาศ เพราะว่าช่วงนี้ว่างครับช่วงนี้ว่าง ด้านนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับ ขายกันประจำทุกวันพฤหัส ด้านนี้ก็เป็นอาหารทะเลครับอาหารทะเลไม่แพงครับร้านนี้ ขายกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ค่ะ เป็นโลเป็นขีดก็ขายค่ะ
ด้านนี้ก็ปลาทูทำกัน สดๆใหม่ๆทุกวัน ร้านขายน้ำร้านน้ำปั่นครับอยู่ใกล้ๆกัน
เขาจะไปเซเว่นก่อน
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย
บายบายใส่กล้องเนื้อบายบายใส่กล้องเนี้ย
ยิ้มหน่อยเร็ว ซื้ออะไรครับ
ซื้อกระโพด
ซื้ออะไรซื้ออะไรบอกก่อนแล้ว
ซื้อกระโพดยายลุงบอกดู
เอาทำตังหล่นแล้ว
ซื้อกระโพดยายลุงวะเนี่ย
ซื้ออะไร
ซื้อกระโพดยายลุง
อ๋อซื้อข้าวโพดยายร่วง ใครกินซื้อไปให้แม่กินเนี่ย
หนูกินค่ะเอาถือตังค์เออถือดีๆเออเอาตังค์ขอบคุณค่ะ
เอาไม่เอาตังทอน ไม่มีไม่มีหลอกเล่น
รอร้านอีกแล้ว
<laughs> หลอกเล่นไม่มี
ไม่มีไปหาแม่เด้อพอดีลูกเออ
ไม่มี พอดีพอดี
มาหลอกหลานอีกแล้ว
หลอกหลานหลอกหลาน แหมผมบอกว่าตังทอนอย่างไวเลย
เออ
ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเก็บแล้วครับมัวแต่เพลิน เพลินลืมถ่ายคลิป
เอาเราได้ดีนี่เราได้8 บาท
ไม่ยายแม่กะเพราไม่เหลือหรือใหญ่ซื้อปลาหมึกกี่นี่
เหลืออะไรหมด
ขายดีมันเนี่ย กะเพราน่ะเอออุตส่าห์ซื้อปลาหมึกกี่ต้องไป
เหลือ
ขายหาใบกะเพราที่เดียวนี่
ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มเก็บกันแล้วพ่อค้าแม่ค้า วันนี้เงียบเหงา แม่ค้าบ่นเงียบเงียบแต่ว่าก็ขายหมดกันเกือบทุกเจ้า ไม่รู้เงียบแบบไหน เดี๋ยวมาเดินดูฝั่งนี้มั่ง
เงียบเงียบเงียบเลย
<laughs>
เออ อะไรทำอะไร
ร้านผ้าเก็บกันแล้ว
หลักฐาน
<laughs>
มาถ่ายอะไรตอนนี้
มาถ่ายตอนเก็บมาถ่ายตอนเก็บ
ตอนขายไม่ถ่ายเนี่ย
ตอนขายฉันไม่มีเวลามาถ่ายเด็กเอ้ย
มาถ่ายเอาตอนเก็บ เออ
ไม่ใช่หรอกตอนนั้นน่ะ มีเวลาเล่นโทรศัพท์ <laughs> วันนี้ว่างจัด
ว่างจัดเนี่ย เลิกกันทีโอเลย
ตอนนี้มดสวยมดงามแล้วมาถ่ายเอาอะไรวะเนี่ย
เอ้า ไอ ตอนนั้นก็ถ่ายแล้วไงตอนนี้ก็มาถ่ายตอนบรรยากาศแบบค่ำๆมืดๆตอนเก็บร้านเนี่ย
ถ่ายบรรยากาศตอนเก็บเนี่ย
คราวนี้ต้องลงทุกวัน ถ่ายมันแต่ตลาดนี่แหละ พวกถ่ายแต่พวกหน้าเก่าๆเดิมๆ
ขายกันจะหนาเดิมเนาะ
ไม่ใช่แค่หน้าเดิมอย่างเดียวนะ หน้าเริ่มเทาแล้วด้วย
ไม่ได้
ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ มันเฒ่าแต่แกที่ไหนฉันก็เริ่มเฒ่าแล้วแกรู้ไหมเนี่ย
ค่อยยังชั่วหน่อย
ค่อยยังดีค่อยยังดี
รอบใช้อยู่ก็รถก็อย่าลืมเด้อ
ไอ้หมอก็ขยันนี่เรื่องงานก็ยังมาช่วยขายของอีก ขายไปแล้ว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ